โย่สวัสดีชาว Seven Knight ทุกๆคนครับผม วันนี้ก็จะมาสอน Awake Hero ครับ วิธี Awake ตัวละครของเราครับ พอดีก็มีคนถามมาเยอะครับ ถามเรื่อยๆเลยครับ ไม่ว่าจะใต้คลิปไหนของผม <laughs> ก็มีคนถามครับว่า Awake ยังไง Awake ยังไงครับ เดี๋ยวไปทำให้ดูครับ อย่างแรกเลยเราก็เข้าไปที่หน้าตัวละครของเราครับ เนี่ยเราจะ Awake ตัวไหนเราก็เลือกไปที่ตัวนั้นครับ อันนี้ก็เป็นเซอินครับ
임무 완
พอดีมัน อ่า patch Awake ของตัวนี้เพิ่งมาพอดีครับ แล้วก็ก่อนจะ Awake ครับ ก็ต้องถอดออกจากทีม ทีมที่เราใช้อยู่ก่อนครับ ก็กดตรงนี้ครับ นี่ที่เป็นรูปลูกศรอันซ้ายนี่ครับ กดปุ๊บมันก็จะถอดออกจากทุกทีมที่เราใส่อยู่ครับอ่าคราวนี้เราก็มาเลือกตัวละครใหม่ครับ
임무 완료.
เสร็จปุ๊บมากดตรงนี้ครับที่เป็นรูปดาว ก็กดไปเลย
섬멸 완료.
คราวนี้มันก็จะบอกว่าใช้อะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยคือตัวละครอย่างต่ำก็ต้องเลเวลสามสิบ หกดาวบวกห้าครับ แล้วก็หิน Awake นี่สามร้อยอันครับ แล้วก็ตังสามแสนแค่นี้เลยครับ ก็อันนี้ก็ทางขวานี่ก็เป็นรูปตัวละครครับ ถ้าเกิด Awake ออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็กดเลยครับ กดที่รูปเงินสามแสนปุ๊บมันจะกลับมามันจะเข้ามาหน้านี้ครับ เห็นหลายคนสงสัยว่าทำไมมันรอนานจังวะเมื่อไหร่มันจะ Awake สักที ไม่ใช่ครับ มันต้องจิ้มอีกทีหนึ่งครับ ก็จิ้มเข้าไปตรงกลางครับ ก็จะเริ่ม Awake ครับ โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างครับ มาแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ วิธี Awake Hero ก็เท่านี้ครับ สำหรับใครเลือกทำตัวไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ พอ Awake เสร็จแล้วครับ ก็ชุดอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใส่อยู่ในตัวครับ มันก็จะถอดออกให้หมดเลยครับ ถอดอัตโนมัติครับ ครับ เข้าไปดู ก็เราใส่อะไรไว้เมื่อกี้ครับนี่มันก็จะขึ้นมาใหม่ครับ เป็นรูปตัว N ขึ้นครับก็ new ใหม่ครับ เจมเจิมอะไรถอดให้หมดทุกอย่างครับ เราก็แค่ใส่มันเข้าไปใหม่แค่นั้นเองครับ ก็ใส่ของเสร็จเรียบร้อยครับ คราวนี้พอตัวละคร Awake เราเลเวลสี่สิบครับ มันก็จะสามารถตีบวกสิบได้ครับ ก็กดตรงนี้ครับรูปดาวนี่ เพื่อตีบวกสิบครับ ก็เอาตัวถ้าเกิดว่า ตัว บวกห้าไปบวกหกเนี่ย มันจะ มันจะยังไม่ลดครับ แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นไม่ติดมันจะมีโอกาสลดครับ ผมก็เอานี่ครับ ตัวหกดาวครับ ยัดไปให้หมดเลยครับ ขี้เกียจขี้เกียจมาสุ่มครับ ก็ตีไปครับ ตัวหกดาวก็ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตีเลยบวกสิบแน่นอน โชโชแปดเก้าสี่ แหมเรียบร้อยครับ บวกสิบแล้วครับเซอิน ก็คงเท่านี้นะ การ awake แล้วก็ตีของครับ เอ้ยไม่ใช่ตีบวกสิบครับแหมก็ เรียบร้อยครับ สวยงาม และเจอกันใหม่แล้วกันครับผม